โรงเรียนบ้านซับสนุ่น ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลซับสนุ่น อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 501 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 ท่าน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนแห่งนวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนานักเรียนสู่สากล บริหารงานโดย นายวีรพงษ์ชัยหงษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน เนื่องด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 มีความต้องการให้โรงเรียน สร้างความมั่นใจให้กับนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ว่าโรงเรียนมีแนวทางสร้างความปลอดภัย และดูแลคุ้มครองนักเรียนในทุกมิติ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย โดยทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ดังนี้ การบริหารจัดการ โดยทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ได้มีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และได้มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงานในโรงเรียน มีแผนปฏิบัติการ มีแผนพัฒนาการศึกษาประจำปี 2567 และได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานและปฐมวัย ทางโรงเรียนได้มีการจัดตารางการจัดการเรียนรู้ มีเอกสารธุรการชั้นเรียนครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ด้านที่ 2 ด้านสภาพแวดล้อม ทางโรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน ให้มีความสะอาด ร่มรื่นสวยงาม และปลอดภัย มีห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร สนามเด็กเล่น และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่มีความพร้อมในการใช้งาน โดยทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญในส่วนของห้องน้ำห้องส้วม ให้มีความสะอาดถูกสุขลักษณะตามมาตรฐานของโครงการ สุขาดีมีความสุข ในส่วนของห้องเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมสะอาด และมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความเหมาะสมกับวัยของนักเรียน ในแต่ละชั้นเรียนมีโต๊ะ เก้าอี้ ที่มีจำนวนเพียงพอกับจำนวนของนักเรียน โดยทางโรงเรียนมีห้องปฏิบัติการที่สะอาดและพร้อมใช้งาน ด้านที่ 3 ด้านความปลอดภัย ทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านอาคารสถานที่ ให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน โดยมีการตั้งคณะกรรมการสำรวจและซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายในอาคาร ให้มีความปลอดภัย และตรวจสอบระบบไฟฟ้าอยู่เสมอ มีการตรวจเช็คความพร้อมในการใช้งานของตู้กดน้ำเย็นที่ใช้ไฟฟ้า และมีการติดตั้งสายดิน มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความพร้อมของพัดลม ให้มีสภาพพร้อมใช้งาน และตรวจสอบการติดตั้งให้ปลอดภัย ในส่วนของโรงครัวโรงอาหาร ทางโรงเรียนมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ในการตรวจสอบดูแลเครื่องครัวภาชนะบรรจุอาหาร ให้สะอาดปลอดภัย มีจำนวนเพียงพอและพร้อมใช้งาน ทางโรงเรียนมีครูเวรดูแลจุดรับส่งนักเรียน และดูแลด้านความปลอดภัยของนักเรียน ในการเดินทางมาและกลับโรงเรียน โรงเรียนมีสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสนาม ลานกิจกรรม ที่มีสภาพพร้อมใช้งานและมีความปลอดภัย